ทุกคน วันนี้รีบทำอาหาร ขึ้นมาไว แต่ไวก็ตอนนี้ก็หนึ่งทุ่มแล้ว แต่หนึ่งทุ่มยัง ยังสว่างอยู่ที่บ้านผมอะตอนนี้เด็กๆคงจะงงเซอร์ไพรส์ปกติมาเกือบสองทุ่มเลย ตอนนี้เด็กๆงงแล้วเอามาเร็ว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 จ้ะจ้ะซิงซิงมานี่เร็วซิงซิงเมื่อคืนนี้ก็จ้ะโอเคมานี่เร็วมานี่เร็วมานี่เร็วเอาวันนี้มาไววันนี้มาไววันนี้มาไวจ้ะวันนี้มาไวเอามานี่ วันนี้มาไววันหนูซิงหนูซิงมานี่เร็วเร็วเร็ววันนี้โอ้เมื่อคืนนี้ฉันหาเธอแล้วซิงเอ้ยวันนี้นะวันนี้เขาไม่หนีวันนี้เดี๋ยวมาแมมเดี๋ยว
ชายหนุ่มอายุ
โอเค
ทิ้งงานเมืองกรุง
โอเคจ้ะ ไปจ้ะโอเคเอาวันนี้กินไวนะลูกนะไอดำจ้ะวันนี้กินไว
สู่ โลกกว้างใจยังสับสน
เอากินไวจ้ะ
บังเอิญได้พบซอมบี้ตัวน้อยมาจรท้องแก่ที่อ่อนล้าเหลือเกินฉันยื่นมือไปจะซบลงเบาๆแววตาเศร้าแต่ยังมีความหวังไม่นานเท่าไรได้รับของขวัญจากชีวิตน้อยๆที่ต้องการรักแท้
เอาโอเคจ้ะเอาโอเค เอามานี่อ่ะเอาพี่
เธอเคยจนฉันเคยหลงทางแต่สุดท้ายเราคือบ้านของกันและกันรักนิรันดร์อยู่ตรงนี้เสมอบ้านยาปันโตรักที่ไม่มีวันจางจากหนึ่งเป็นสองจากสองเป็นเก้าหัวใจที่เหงาก็มีคำว่าเราพี่มาร์คแจ็คสันมาโฟเมกกี้นำโชคน้องหญิงนานา
ใบจะกินมาเลยหนูซิง
จน
หนูซิงเขา
น้อยก็นำเราคือครอบครัวที่ไม่แยกจากกันเธอเคยจนฉันเคยหลง
โอเค ไปไปไปมาทางนี้
ทาง
เอามานี้มานี้อ่ามาหลบทางนี้
สุดท้ายเราคือบ้านของกันและกันรักนิรันดร์อยู่ตรงนี้เสมอบ้าน ยาปันโต รักที่ไม่มี
น้ำไหม
จาง
เยอะนะน้ำ ไม่ใช่ไปไหนนะมอมแมมโดโด้ก่อน เขาจะตกใจเพราะว่า วันนี้มาเร็ว เขาฉี่ยังเขาออกมายัง เดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยออกมาก่อน เอาเอาไฟเปิดอยู่ใดนี่มาแล้วฉันมาแล้ว อ่ะอ่ะเธอออกไปฉี่กันก่อนนะ อ่ะเอาไปฉี่ก่อนเอาเอาไปฉี่ก่อนเอาเร็วเร็วเร็วไปฉี่เลย เอาไปฉี่เลยไปฉี่เลย ไปฉี่เลยไปไปไปเอาออกไปเลยออกไปเลย อ่ะ ไปฉี่เลย อ่ะ เอาไปไปไปฉี่ทางโน้นไปป้าเขาเรียกนะไปไปป้าเรียกนั่นนะไป ไปถ่ายหน้าบ้านไป ไป ไปไปนู่นไปนู่นไปไปกับป้านู่น นี่นู่น ฉี่กำลังฉี่อยู่ ถ่ายไหมดูได้ถ่ายไหม อ่าถ่ายไปนั่นจริงไปนั่นละ อ่ะเอาดูไปถ่ายเลย ไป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  ไหนล่ะ เอาเสร็จหรือยัง
ซ้ายพุ่นนะ ของซ้ายใจพุ่นนะ แต่ไปขี่
โดโดใช่ไหมฮะ ทุกคน ดูดิเห็นไหม เขามาถ่ายตรงกองทราย อันนี้ทำเร็ว อ่ะเสร็จแล้วมาเร็ว โดโดเอาจะแบบนี้จะแบบ จะแบบนี้เร็ว จะแบบนี้เร็วจะแบบจะไปนู่น ถ่ายแล้ว โดโดถ่ายแล้วนั่งน่ารักนางสาร จะแบบจะเข้าไป เอาจะแบบเข้าไปถ่ายในป่า สงสารเขา มานี่เร็วมานี่เร็ว เอามานี่เร็ว จะแหววมานี่เร็ว จะแหววมานี่เร็วมานี่เร็ว เร็ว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 วิ่ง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 มาเลย วิ่งมาเลย วิ่งมาเลยปุ๊บวิ่งมาเลยเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวกัน เดี๋ยวกันเดี๋ยวเดี๋ยวกัน เอาเดี๋ยวเดี๋ยว เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเร็วเร็ว เร็ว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  เร็ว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  ขอไปถ่าย เสร็จหรือยังโดโด เสร็จหรือยังไม่ได้เลยไม่ได้เลย เสร็จแล้วก็ถ่าย ถ่ายสองรอบเลย
ใครวิ่งบ่
เอาเอา เอาเข้าไปแล้ว
ภายใต้เงาใต้เงาบ้านชื่อยาปันโตมีเรื่องราวที่โลกไม่เคยรู้
ต้องกันแล้วเอากอดกัน กอดกัน ไม่ต้องกอดกัน โอเคชื่นใจ โอเค
ชายคนหนึ่ง
เอาโอเคกอดแล้วโอเค
กับหมาน้อยเจ็ดชีวิตผูกพันทุกลมหายใจมันเวทมนต์เพียงมาแจ็คสันและมาเรน
เอาไปกินเลย เจ็บแล้วนะ โอเค กอดแล้วอืม
แม็กกี้นำโชคน้องหญิงและนาโนเติบโตเคียงข้างในโลกใบเล็ก
เขาฉี่เขาถ่าย ทั้งฉี่ทั้งถ่ายเรียบร้อยแล้ว
ที่เต็มไปด้วยความรักแท้จริงและต้นเรื่องของทุกๆอย่าง
มากินเลย ต้องออกมาแล้ว นี่ฉันมาไวอ่ะ
เริ่มจากหนึ่ง
ฉันรีบทำอะไรเยอะแยะเลย
หัวใจชื่อว่าซอม
วันนี้รีบ จ้ะ
โอ้
ก็ฝนตก
เจ้าชายของหมา
เจ็บอ่ะ
ทั้งเจ็ด
กินข้าวซะลูกกินข้าวซะ
สวรรค์ที่เธอสร้างนั้นคือชีวิตแต่ในใจลึ
ก่อนแล้วไงเมื่อกี้ นั่น มอมแมมเรียกหาแล้ว ฉันไปหามอมแมมก่อนนะ นะลูกนะ
กๆเธอก็รู้ดี
ตมใจเลย
ว่าสักวันต้องจากกันไปทีละตัว
จะอดทนนะเจอนะ
ยิ่งคิดหัวใจ
แล้วเขาถ่ายชอบถ่ายปลาถ่ายทราย
ก็ยิ่งสั่นไหว
อืม
น้ำตาก็ไหล
ไปลูก
หยดลงบนภาพความทรงจำ วิ่งเล่นในทุ่งหญ้าใต้แสงจันทร์ทุกเสียงเห่าเหมือนดนตรีจากฟ้าบ้านยาปันโตคือปราสาทของเรา
อ่ะ ไปไหมอ่ะ อ่ะ เอาไหมไหมอ่ะ ข้าวไก่นี่ชอบมากินกับมอมแมม
ไม่มีวันไหนที่เดียวดาย แต่เวลาค่อยๆลบเลือนความฝัน
กินเยอะนะอิ่มยัง
เหลือเพียงภาพวันวาน
อิ่มยัง ฮะ
ที่อบอุ่
อิ่มยังมอมแมม
น โอ้
เออ
เจ้าชายของหมาทั้งเจ็ด
อันนี้ก็ดีใจ แต่วันนี้หนูซิง ดีกว่าเมื่อคืน จับหัวได้ปกติแล้ว แต่นางก็ นางน่าจะกลัวแดงอะ พวกนางไม่เข้ากลุ่มเลยผมต้องไปให้ อีกที่หนึ่งจ้ะ อะไร
ยิ่งคิดหัวใจ
อ่ะอิ่มแล้วใช่ไหมอิ่มแล้วใช่ไหมโอ้
ก็ยิ่งสั่นไหว น้ำตาก็ไหล
เป็นแงบอ่ะ แงบอ่ะ
หยดลงบนภาพความทรงจำ
จะไปถ่ายไหมจะไปถ่ายไหมจะถ่ายยัง จะถ่ายยัง จะถ่ายยัง เดี๋ยวฉันจะพาเธอไปถ่าย
หากวันหนึ่งไม่มีเธออยู่ตรงนี้เสียงเห่าคงยังดังก้องในหัวใจเพราะรักนี้ไม่มีวันตาย
ถ่ายไหม ไปถ่ายไหมไปไปไปถ่ายแล้วเจ็บ เจ็บ เจ็บ เจ็บ
ในนิทานบทสุดท้ายของเรา
นอน นอนจงนอน นอน นอนลงนอนลง นอนลงหลับ
โอ้
หลับนอนหลับเลย
เจ้าชายของหมา
นอนหลับเลย
ทั้งเจ็ด
นอนหลับโอ้เจ็บ
ความรักของเธอไม่เคยจางหาย
นอนหลับเลย นอนหลับเลย หลับกินอิ่มแล้วก็หลับ
แม้โลกนี้จะเปลี่ยนหมุนไป
กินอิ่มแล้วก็หลับ ที่ผมซื้อไอ้
แต่ในบ้านยาปันโต
ไอ้ ซื้อนี่มาใหม่ไม่รู้มันจมูกหรือเปล่า
ยังมี กอยู่เสมอ
อืมอันนี้มันไม่ดีแต่มัน
ซอมบี้เธอคือจุดเริ่มต้นของปาฏิหาริย์
อืม อันนี้มัน เท่เลยอืม
และในใจ
อืม
ขอ
อืม
งว่าอยู
อืม อืม
่ ทุกตัวจะอยู่
โมแมม โมแมมโตโต้
ตลอดไป
โตโต้เธอนี่จู่ๆมาขโมยกินเลยโตโต้ตัวนี้ ชอบแอบมากินของมอมแมมนะมอมแมมไม่ยอม มอมแมมไม่ยอมมอมแมมกินแล้วกินอีก กินแล้วกินอีก พอนะกินอิ่มๆแล้วไป เดินเล่นกันแล้ว ทำไงอ่ะ ทำไง เอาโตโต้มานี่ดิโตโต้มานี่ มานี่ดิมานี่นี่เธอมานี่ เดี๋ยวโตโต้ ยุงมียุง เอ๊ะมันมียุงตัวนึง มันแมมเธอนอน ไปนอนเลย ไปนอนเลย มอมแมมฉันจะกลับเลยนะ ยังไงฉันจะกลับเลยนะ เธอนี่ อะไรของเธอนี่ ฉันจะกลับแล้ว มอมแมมหนู หนู หนูมอมแมม หนูมอมแมมฉันจะกลับเลยนะ ฉันจะกลับแล้วนะฉันจะกลับแล้วนะ ฉันจะกลับแล้วนะ ฉันจะกลับแล้วนะฉันจะกลับแล้ว ต้องมัดไว้ครับทุกคน ไม่มัดเขาก็มีโอกาสตุย ออกถนนแล้วรถมันนี่ไง อ่ะ อ่ะ อ่ะดันอ่ะดันดันดันอ่ะดันดันดันอ่ะดัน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  ดันดันดันดูดันแล้วนะ ดูดันแล้วนะดูดัน ฉันจะกลับเลยนะ ฉันจะกลับเลยนะลูก ขอพระคุ้มครองเธอนะอืมนะลูกนะ ตั้ง คุ้มครองเธอนะฟันเธอคมมาไหม ฟันเธอคมมา โอเค ไปนะลูกนะ ไปละ อืมพระคุ้มครองเธอหรือนอนนะ หนูจะนอนแล้วนอนเลยนอนเลยลมเย็นแล้วฝนจะตกแล้วเนี่ยฉันว่า เพราะว่าอากาศร้อนไงกลัวจะตกแล้วเนี่ย นะโอเคนะลูกนะอืม โอเคไปละ ตอนนี้มาถึงบ้านแล้ว เอาปลาแดงของเธอ ของเธออยู่นี่อ่ะ อีกสองอันนี้คือของ เอาฝั่งนี้อ่ะ แดงนี่ อีกสองอันนี้คือเจ้าตูกับ
ภายใต้เงาบ้านเชื่อยาปันโตมีเรื่องราวที่โลกไม่เคยรู้ชายคนหนึ่งกับหมาน้อยเจ็ดชีวิตผูกพันทุกลมหายใจเหมือนเวทมนต์เพียงมาแจ็คสันและมาเร
เจ้าตูกับอีกตัวหนึ่ง เอามาเร็ว เอามาเนี่ยอ่ะ มาอีกตัวหนึ่ง กินซะกินซะ กินซะตูกินซะ ตูกินซะกินซะเออ
แม็กกี้นำโชน้องหญิงและนาโนเติบโตเคียงข้างในโลกใบเล็ก
วิลลี่ยังไม่มา โอเค
ที่เต็มไปด้วยความรักแท้จริงและต้นเรื่องของทุกๆอย่าง
ป่าแดงมองใหญ่เลย เอาข้าวไปให้เจ้าตูกับ เพื่อนเขา เพื่อนสาวเขา จ่าแดงฉันจะเข้าบ้านแล้ว
เริ่มจากหนึ่งหัวใจชื่อว่าซอม
วิลลี่ไม่มาเลย แต่วิลลี่กินตอนห้าโมง
โอ้
ห้าโมงเย็น
วา
โอเคฉันเข้าบ้านแล้ว
ยูเจ้าชายของหมาทั้งเจ็ด สวรรค์ที่เธอสร้างนั้นคือชีวิตแต่ในใจลึกๆเธอก็รู้ดี ว่าสักวันต้องจากกันไปทีละตัว ยิ่งคิดหัวใจก็ยิ่งสั่นไหวน้ำตาก็ไหล หยดลงบนภาพความทรงจำ วิ่งเล่นในทุ่งหญ้าใต้แสงจันทร์ทุกเสียงเห่าเหมือนดนตรีจากฟ้าบ้านยาปันโตคือปราสาทของเราไม่มีวันไหนที่เดียวดาย แต่เวลาค่อยๆลบเลือนความฝัน เหลือเพียงภาพวันวานที่อบอุ่นโอ้ อยู่เจ้าชายของหมาทั้งเจ็ด สวรรค์ที่เธอสร้างนั้นคือชีวิตแต่ในใจลึกๆเธอก็รู้ดี ว่าสักวันต้องจากกันไปทีละตัว ยิ่งคิดหัวใจก็ยิ่งสั่นไหว น้ำตาก็ไหล หยดลงบนภาพความทรงจำ หากวันหนึ่งไม่มีเธออยู่ตรงนี้เสียงเห่าคงยังดัง